ผมกลายเป็นคนที่งานเยอะ แล้วเวลาน้อย
เออ
นะฮะ ผมไม่มีเวลาที่จะอยู่ในยิมแบบมากมายเหมือนในช่วงโควิดหรือช่วงที่ผมไม่มีงานทำ
อืม อือฮึ
ผมก็จะมีของเล่นติดตัวอยู่เยอะมาก ไม่ใช่ของเล่นอย่างที่คุณคิดนะ
ไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้คิดนะคุณไม่ได้คิดนี่ใช่ไหม
ไม่ได้คิดอะไรเลย คิดว่าของออกกำลังกาย
เออ ใช่ใช่ใช่คือของเล่นผมเนี่ยจะมีตั้งแต่เออบาร์คู่ นะบาร์คู่นี่มันก็จะเป็นบาร์ลักษณะอย่างนี้แล้วก็ไอ้พวกเอ่อนักกีฬาที่เล่นเนี่ยยิมนาสติกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาไว้
เออเออ อ่าฮะ
dip กันคำว่า
อ่า
dip เนี่ยมันก็คือเอามือจับข้างๆแล้วก็แล้วก็ดันขึ้นมา
อ่าฮะอ่าฮะ
dip เนี่ยมันก็จะได้กล้ามเนื้อ triceps
อ่า
กับหน้าอก
อ่า
นะครับผมเนี่ยถึงขนาดต้องซื้อบาร์คู่มาไว้ในห้องคือพอผมตื่นนะตื่นนอนปุ๊บเนี่ย dip เลย
ดิบเลยโอ้โห
ใช่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะมีมีเอ่อไม้ที่เอาไว้วิดพื้นนะครับวิดพื้นเนี่ยมันก็จะเป็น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 แกนธรรมดาซึ่งถ้าหากว่าเราวิดพื้นธรรมดาเนี่ย
เออ อืม
หน้าอกเรา
อืม
จะลงไปไม่สุด
อ่า
นะครับแต่พอเรามีไม้วิดพื้นเนี่ย มันจะมีมันจะมีความ กว้างระหว่างมือกับพื้นซึ่งทำให้หน้าอกของเราเนี่ยสามารถลงไปได้มากกว่าเดิมมีดัมเบล
ครับ อ่า
นะฮะดัมเบลเนี่ยผมหาน้ำหนักกลางๆไม่ได้แบบว่าหาแบบยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบห้าโลมาไว้เพราะว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยเอาไว้ไปเล่นในยิม
โอเค
แล้วก็ มีพวก เอออันนี้ผมพกติดตัวด้วย
อ่าฮะ
นะฮะที่ที่บีบมือเนี่ย
อ่า
อันนี้เนี่ยผมจะพกติดตัวตลอดเวลา
ครับ
นะครับที่บีบมือตัวนี้เนี่ยมันสามารถ
มันก็แค่บีบมือเองอะ
อ่านั่นแหละคุณว่าแค่บีบมือใช่ไหมไอ้เนี่ยพี่นิวดูนะเนี่ยกึบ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 อ่ะคุณลองดูดิคุณดูถูกเขาว่ามันเป็นแค่ที่บีบมือนะฮะ
เออ อุ้ย
เห็นไหม
หนักแล้วก็แบบร้าวไปทั้งแขนเลยอะ
เออ ใช่แต่อันนี้เนี่ยพอกล้ามเนื้อทุกส่วนทุกมัดในร่างกายเนี่ยพอเราใช้มันเป็นประจำมันก็จะแข็งแรงขึ้น
เออ เออ ครับ